และฝั่งด้านหน้าเนี่ยครับเราก็จะมีที่จอดรถที่จอดเรียงกันได้นะครับแล้วแต่ที่ดินหน้ากว้างของบ้านคุณเลยถ้าสมมุติว่าบ้านคุณหน้าแคบเราก็จะจอดได้แค่ประมาณเท่าตัวบ้านแต่ถ้าหน้ากว้างนะครับเราสามารถขยับตรงนี้แล้วเราให้ที่จอดรถเขาเนี่ยสามารถขยับออกมาตามรูปแบบของแนวที่ดินได้เลยแล้วหน้าบ้านของเราเนี่ยตัวห้องด้านหน้าเนี่ยครับชั้น1เราใส่ห้องนอนไป3ห้องเลยและทุกห้องเนี่ยครับมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดเลยอันนี้เป็นห้องนอนด้านหน้านะถ้าสมมุติว่าผู้สูงอายุหรือว่าแขกที่มาบ้านเราเนี่ยครับเราอยู่ห้องนี้ครับเราก็จะอยู่ติดกับตัวที่จอดรถเลยแต่ถ้าสมมุติว่าใครมาอยากได้ที่จอดรถห้องนี้นะครับสามารถปรับปรุงเป็นห้องที่เอาไว้ทำงานได้ที่เป็นห้องฟิตเนสได้เพราะในห้องนี้ครับเราจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเพราะฉะนั้นห้องนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยแล้วก็จะเปิดกระจกทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นกระจกทั้งสองฝั่งไหมเราสามารถโอบรับธรรมชาติตรงนี้ได้เลยแล้วด้านขวาเนี่ยครับเราก็ตกแต่งเป็นผนังดีไซน์แบบนี้เลยครับเป็นผนังหินโดยที่เวลาถ้าเรามองจากฝั่งนี้เข้ามาครับห้องนี้เห็นไหมฮะมันเป็นห้องทำงานห้องรับแขกห้องอะไรตรงแถวๆนี้ได้หมดเลยหรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์